แล้วก็พระอาจารย์พูดดีมากเรื่องเมตตามันเหมือนว่า เวลาที่เรารู้สึกว่าเรานอยหรือเรารู้สึกว่าอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราไปหมดเนี่ยบางทีอาจเป็นเพราะว่าเราลืมเจริญเมตตาเนาะแล้วเจริญเมตตามันไม่ใช่แค่เจริญต่อบุคคลอื่นมันต้องเจริญต่อตัวเรามากๆแต่เมื่อไหร่ถ้าเราใจแคบกับตัวเองหรือใจแคบกับคนอื่นน่ะหนูว่าอารมณ์ร้ายอารมณ์ลบอ่ะมันมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เยอะแล้วเกิดขึ้นได้มากนะส่วนใหญ่อ่ะเวลาเราแบบไปดิ่งหรือจมกับอะไรที่มันแบบ ที่มันเป็นพลังด้านลบอ่ะมันเป็นเพราะว่าเราใจแคบถ้าคนใจกว้างอ่ะหนูว่ามันไม่ค่อยมีความรู้สึกที่มันจะเกิดอารมณ์ในด้านร้ายหรือด้านลบนะคะถ้าเราใจกว้างใจกว้างหลักๆมันมาจากการเจริญเมตตานี่แหละเรามีใจกว้างใจกว้างกับตัวเองก็ผ่อนปลนกับตัวเองบ้างในหลายๆอย่างจะให้ทุกอย่างมันได้ดั่งใจ ตัวเองไปหมดเลยทำมันนู้นก็ต้องสำเร็จทำอันนี้ก็ต้องสำเร็จมันเหมือนเราแบกแบกอะไรไว้เยอะเกินไปโดยเฉพาะในยุคนี้ที่เราเน้นเรื่องของการใครทำเร็วได้กว่าใครทำเร็วใครทำได้เร็วกว่าคนนั้นชนะใครทำช้าแปลว่าไม่เอาไหน มันก็เลยแบบมันก็เลยไม่รู้ที่สังคมมันมีแต่ความแข่งขันแล้วมันก็มันก็ กดดันน่ะมันมีแต่เรื่องของการกดดันการแข่งขันยอมที่จะแบบทีก็ยอมที่จะแบบ ยอมอ่ะไม่งั้นมันจะมีประเด็นเรื่องแบบว่ายอมเป็นหนี้หกสิบล้านเนอะเพื่อแบบให้เราได้มีโปรไฟล์ดีๆอ่ะติดติดกันแบบการได้รับความนิยมชมชอบการชื่นชมจากคนอื่นก็ไม่เป็นไรอ่ะเป็นเบื้องหลังไม่มีใครรู้ดิขอให้แบบเบื้องหน้าแบบมีชีวิตหรูหราชีวิตติดแกรมแต่แลกมาด้วยอะไรการเป็นหนี้เป็นสิน แต่ชีวิตจริงเบื้องหลังไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบดีจริงเหมือนเบื้องหน้าฉะนั้นก็ต้องฝึกแบบที่พระอาจารย์พูดชัดเลยหนูว่าดีมากเลยฝึกอนุพูดแบบภาษาคนอ่ะแบบไม่ต้องเป็นภาษาธรรมะฝึกการมีใจกว้างแก่ตัวเราแล้วก็ใจกว้างกับคนอื่นบ้างที่เขาอยู่รอบข้างเราให้เห็นความเป็นอย่างนั้นเองอ่ะ อย่างอาจารย์พุทธทาสพูดอะพูดธรรมะสั้นแต่ว่ามันแบบมันก็คือแบบฟังแล้วมันก็กระจ่างเลยอ่ะแต่ตามันเป็นอย่างนั้นเองมันเป็นเช่นนั้นเองก็เป็นอย่างนั้นแหละคนอื่นเขาก็เป็นอย่างกับคนอื่นนั่นแหละใช่ไหมอยู่กับใครเราก็ต้องเข้าใจความเป็นธรรมชาติของความเป็นอย่างนั้นธรรมชาติของมันนะไม่ใช่ธรรมชาติของใจเรานะเพราะว่าธรรมชาติของใจเราส่วนใหญ่เราก็จะคิดและมองแบบเข้าข้างตัวเรา อะไรที่มันไม่ใช่แบบที่เราคิดหรือเรามองแบบที่เราอยากมองอ่ะมันก็จะไม่ใช่ไปหมดแล้วเราก็จะบอกว่าไม่ใช่ไม่ถูกไม่ใช่ไม่ถูกแต่จริงๆความเป็นอย่างนั้นเองมันจะสอนให้เรามองว่าความจริงของการเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละคนส่วนใหญ่ก็มีความเห็นแก่ตัวเป็นเจ้าเรือนบ้างในบางเรื่องตัวเรายังมีความเห็นแก่ตัวเลยอ่ะในในในส่วนของตัวเองใช่ไหมถ้าอยู่กับคนอื่นก็ใจกว้างๆไว้บ้าง ก็มีความใจกว้างไว้บ้างถ้าเรามีความใจกว้างเข้าใจธรรมชาติของความเป็นอย่างนั้นเราก็จะ เราก็จะ เราก็จะไม่จมเข้าไปอ่ะไม่จมเข้าไปหรือไม่ดิ่งเข้าไปสู่อะไรที่มันเป็นความคิดในแง่ร้ายหรือแง่ลบมันก็จะมีอะไรบางส่วนที่มันมาช่วยกรองเราได้อ่ะหรือมีความรู้สึกแบบนี้นะยิ่งอยู่กับคนเยอะๆยิ่งต้องใจกว้าง ยิ่งต้องใจกว้างเลยอ่ะคนร้อยร้อยพ่อพันแม่ไม่งั้นมันก็ทำให้เราแบบมีอารมณ์ที่หงุดหงิดได้ง่ายมีอารมณ์ที่ไม่พอไม่พึงพอใจได้ง่ายเหมือนกับอาจารย์นะถ้าอาจารย์ไม่ใจกว้างอาจารย์จะขึ้นไลฟ์ยังไงอ่ะ คนดูพันคนอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็มีคนเข้ามาป่วนคนเข้ามาด่าก็ใจกว้างให้มันด่าบ้างมึงอยากด่ากูมึงก็ด่าไปก็เรื่องของมึงอ่ะมึงอยากด่าก็ด่าไปติกูก็ว่ากูก็ใจกว้างให้มึงด่าได้มันก็ต้องอย่างนี้แหละมันจะอยู่ยังไงไม่งั้นอาจารย์นะคนที่ควรจะซึมเศร้าสุดคืออาจารย์เบียร์นะถ้าแกเป็นคนไม่ใจกว้างอาจารย์เบียร์ต้องรักษาก่อนคนแรกเลยเพราะว่าจะเป็นซึมเศร้าแน่นอนว่าเจอคนคอมเมนต์ร้ายคอมเมนต์ลบใส่ทุกวันอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ฝึกเมตตาไงต้องฝึกความใจกว้างว่าก็ไม่เป็นไรเราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้คนอื่นก็วิพากษ์วิจารณ์เราได้ก็เป็นเรื่องปกติก็แลกเปลี่ยนกันไปเห็นกันไปเนี่ยเกิดความคิดใจกว้างแบบนี้เข้าใจความเป็นตถตาเช่นนั้นเองมันก็จะ
อ่าใช่
มีอะไรที่มัน save ความรู้สึกนึกคิดได้ ในระดับหนึ่งนะคะในระดับหนึ่ง
อ่าสาธุสาธุ
สาธุ